จันแดงครับจันแดง ดูยอดเขานะครับจันแดงนี่ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนเลยครับสวัสดี FC ทุกคนเลย สวัสดีทั้งคนติดตามใหม่และคนเก่านะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ ดู ในป่ายางนะครับนี่ ป่ายางรกร้างเขาทิ้งไว้นานแล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาดูเสน่ห์จันทร์นะครับ เพื่อนๆดูต้นนี้สิครับ มันเป็น เสน่ห์จันทร์แต่ไม่รู้ใบมันโดนอะไรนะครับมันไม่ใช่ด่างนะครับลูกเสน่ห์จันทร์ดำนะครับต้นเล็กครับ เหมือนก็ด่างเลยนะครับแต่ไม่ได้ด่างครับไม่รู้ก็เป็นอะไรครับไม่รู้ เจอบ่อยนะครับแบบนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันอีกแล้วกับโบลนคนตะโหมดนะครับ จันดำนะครับ มันก็เป็นโรคว่าเป็นอะไรนะครับจันดำนะครับนี่ต้นนี้ก็สวยนะครับ ต้นก็ออกดำอมน้ำตาลนะครับ นะครับ ขนาดปลูกเลยเนี่ย ใช้ขนาดกลางแบบนี้น่าปลูกนะครับ ต้นเขามีอายุแล้วนะครับดูเห้าก็สิครับ นี่ครับ นะครับ ฝนตกมั่งแรงมั่งอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวร้อนมันไม่มีหนาวนะครับบ้านผมมันมีแต่เย็น มันมีเย็นบางครั้งคราวนะครับบางวันก็ อบอุ่นดีนะครับ ก็เลยฝนแรงแดดสดใสนะครับวันนี้นะครับแต่มาอยู่ในป่ายางที่เขาทิ้งไว้รกร้างมากนะครับ แต่มันเป็นป่าโล่งหน่อยน่าจะเดินหน่อยนะครับนี่ครับ มันดำป่านะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าเต่าเกียรตินะครับนี่ครับ นะครับ สวยนะครับ แต่ไม่รู้ใบก็เป็นอะไรนะครับก็เป็นแบบนี้เจอบ่อยมาก เหมือนว่าเขาด่างแต่ไม่ได้ด่างนะครับ ด่างมันคนละแบบกันนะครับ ถ้าด่างนี่หายาก ถ้าเจอก็โคตรฟลุกเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนไปดูกันตรงอื่นดีกว่านะครับ รกนะครับรกมากเลยดูมันเป็น ในป่ายางนะครับโน่นป่ายางอยู่นั่น <laughs> แต่ก็ทิ้งร้างไว้นานแล้วนะครับ นี่ครับต้นยางเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ก็ต้น ลูกเนียงบ้านผมนะครับเขาเรียกลูกเนียง นี่ก็ต้นนะครับ นี่ครับ ในร่องห้วยนะครับ นี่อ๋อนี่จันแดงนะครับต้นนี้จันแดงใบเขาจะยาวกว่าจันดำสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับก้านเขาจะออก แดงอมน้ำตาลเหมือนกัน นี่ยอดใหม่กันนะครับ ต้นนี้มีติดด่างนะครับนี่ครับเห็นไหม ด่างมานิดนึง ไม่ทะลุนะครับแต่ก็ด่างนะครับ ก็ด่างน้อยแบบนี้เขาด่างไม่ทะลุหรอกครับ ครับ โอ้ด้านล่างก็มี หลายต้นนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ก็ต้นหนึ่งอันนี่ก็จันดำป่านะครับ ไม่ใช่จันเขียวนะครับ เขาก็โตขึ้น เขาก็ไม่ค่อยจะดำสักเท่าไหร่นะครับต้นก็ออกเขียวคล้ำๆหน่อยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับแต่พอเราเอาไปเลี้ยงที่บ้านมันก็ เปลี่ยนไปอีกนะครับเสน่ห์จันทร์มันน่าเลี้ยงตรงนี้นะครับ พอเขาเปลี่ยนพื้นที่อยู่เขาก็เปลี่ยนไปอีกความสวยงามก็มันก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ยอดเขา ไม่ใช่จันเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ต้นนี้ คล้ายๆจันเหลืองนะครับ นี่ครับ โน่นครับ รกนะครับรกมากเลย ในลำห้วยนะครับ มีน้ำนะครับแต่ว่าน้ำไม่เยอะนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับจันแดงนะครับนี่ครับ คล้ายๆกับจันมรกตเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ มีหลายต้นนะครับตรงนี้ ด้านล่างเขามีโน่นครับ นี่ครับพุ่มใหญ่ๆอยู่เลยนะครับ อยู่ทรงเหมือนเสน่ห์จันทร์มรกตเลยนะครับ นี่ครับขันหมากเศรษฐีครับ ก็เป็นลูกแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับลูกเขาเหลื่อมๆหน่อยหนึ่งแล้วครับใกล้จะสุกแล้วนะครับโน่นด้วยนะครับ ต้นยาวเลยนะครับขันหมากเศรษฐีนี่ สมบูรณ์นะครับพอฝนตกให้หน่อยหนึ่งก็ความชุ่มชื้นมันก็คืนมานะครับ โอ้ เป็นพุ่มเป็นกอใหญ่ๆเลยนะครับ มันจะเป็นจันมรกตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะไม่ใช่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นจันดำต้นนี้นะครับต้นโตเขาแล้ว ตกใจอีกแล้วครับใบไม้ร่วง ต้องระวังตัวอยู่ตลอดนะครับ นี่ก็จันดำต้นเล็กนะครับ แต่ละพื้นที่สีก็ไม่เหมือนกันนะครับขนาดในหมู่บ้านผมเองผมไป ฝั่งทางโน้นก็ ไปคนละอย่างกันมาฝั่งนี้ก็คนละอย่างกันนะครับนี่ก็จันดำนะครับลูกเขา ต้นเล็กเขานะครับ นี่อยู่เหมือนจันตะโคลบเลยนะครับ จันโคลบเลยนะครับ ก้านใบอะไรเขาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต้นเล็กๆเยอะนะครับ เขาชอบขึ้นอยู่ริมน้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนมากเลย นี่ก็ใช่นะครับ ล้วนๆเลยนะครับ ก็อยู่ในร่มนะครับตรงนี้แสงน้อยที่สุดแสงประมาณ 30% ก็ไม่ได้นะครับ อยู่ในร่องลำห้วยนะครับ ด้านบนก็มีนู่นครับ นู่นครับบนนู้นก็มีนะครับ ขึ้นอยู่ สวัสดีตอน บ่ายสองกว่าๆนะครับ บางคนนี่ก็เรียกว่า อะไรจันโนรานะครับนี่เขาเรียกกันบางคนก็เรียกจันเขียวโอ้นี่ต้นจันดำต้นนี้เขาสวยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยต้นนี้นะครับพุ่มสวยมากเลย ลวดลายใบก็แปลกๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ก็โดนอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ ว่าเป็นอะไรนะครับนี่ก็จันดำนะครับ เห็นต้นเขาไหมครับ ออกดำมากกว่าเขียวอีกนะครับ แต่ต้นนี้ สวยนะครับ ต้นใหญ่ไปหน่อยนึงนี้นะครับใช้ใหญ่แล้วขนาดนี้นะครับ ครับยังไงเดี๋ยวจะเจออะไร ผมก็ถ่ายดูอีกนะครับ ครับ มาดูจันทองกันนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ก้านเขาจะออก แดงๆหน่อยนะครับ จันทองนะครับ มันคนละชนิดกันนะครับกับพัดโบกนะครับ บ้านผมที่เขาเรียกจันทองกันนะครับมัน ดูยอดมันนะครับยอดมันจะสว่างขึ้นสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูจันเหลืองกันนะครับ นี่จันเหลืองนะครับผมเคยถ่ายลงไปแล้วนะครับ จันเหลืองนี่ใบเขาเวลาโดนแสงแดดเขาจะ นี่เห็นไหมครับเขาจะออกเขียวอมเหลืองเป็นเส้นเหลืองๆหน่อยนะครับ จันเหลืองนะครับ นี่ก็ใช่นะครับจันเหลืองเหมือนกันนี่นะครับ นี่จันทองนะครับ คล้ายๆกับจันแดงนะครับต้นอะไรเขา เสน่ห์จันต้นเขาจะคล้ายๆกันหมดนะครับ จันดำ มรกตยังไม่เจอนะครับ มรกตหายากสักหน่อยนะครับ ต้นนี้รู้สึกว่า ต้นนี้ไม่แน่นอนนะครับไม่แน่ใจนะครับ เพราะต้นเขาเล็กอยู่ นี่ก็จะเป็นจันเหลืองนะครับ จันเหลืองก้านเขาจะค้ำๆหน่อยนะครับ นี่ครับต้นนี้เห็น ได้ชัดเลยนะครับสีออกเหลืองเลยนะครับนะครับ นี่ครับจันเหลืองครับ นี่ก็ใช่นะครับนี่ครับ ใบก็จะออก เหลืองมากกว่าเขียวนะครับออกเหลืองๆนี่ครับ จงอางนะครับจงอาง นี่จันแดงจันแดงต้นเล็กนะครับ นะครับ จันแดงต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่ก็เหมือนที่ผม ถ่ายให้ดูฝั่งโน้นนะครับอันนี้ก็มีนะนี่ก็จันแดงนะครับ นะครับ ต้นขนาดปลูกเลยต้นขนาดกลางเนี่ยครับ คล้ายๆกับจันดำนะครับใบเขา แต่จันดำสีก็จะอ่อนกว่านะครับ มีคนเข้ามาขุดเยอะแล้วครับ มีคน ตอนนี้ คนเข้าถึงหมดนั่นแหละครับ ทุกพื้นที่แล้ว เพราะว่า เขาก็ทำมาหากินเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจันเหลืองนะครับสวยนะครับ ไซส์ขนาดกลางล้วนๆเลยนะครับน่าปลูกเลยนะครับนี่ครับ ลงกระถาง 5-6 นิ้วสวยเลยนะครับหนามครับหนามหนามหนาม นี้ ต้นบอนก็มีนะครับ แต่ ก้านจะออกดำๆไม่เหมือนแถวแถวข้างบ้านแถวห้วยข้างบ้านนะครับข้างบ้านก้านก็จะเขียวนะครับอันนี้ออก น้ำตาลนะครับเห็นไหมครับ ฟอร์มก็สวยเหมือนกันนะครับก้านยาวเลยครับ ส่วนมากจะเป็นจันเหลืองซะมากนะครับ จันทองไม่มักจะเห็นนะครับ คนอื่นเขาก็มาหาบางทีเขาก็ มาหาแบบเดียวกับผมก็ได้นะครับ จันเหลืองมีเยอะนะครับสวยนะครับนี่เห็นไหมครับ บอนนี่นะครับการออกน้ำตาลนะครับสวยนะครับ นี่ก็จันเหลืองนะครับนี่ครับ สวยนะครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็เรียกคนละอย่างกันนะครับ ผมก็เรียกตามแถวบ้านนะครับ เรียกเหมือนคนอื่นเขา อ๋อนี่ต้นนี้ก็จันทองนะครับนี่ครับมันไม่เหมือนนะครับกับจันแดงคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน ยอดเขาออกสีขึ้นมาแล้วนะครับ สวยนะครับ ถ้าเราเขาได้แสงดีๆสีเขาจะขึ้นสวยนะครับ จันแดง จันแดงต้นเล็ก คล้ายๆกับจันทองเลยนะครับต้นเขา นี่จัน เหมือนจันโคลบเลยนะครับต้นนี้อ๋อน่าจะใช่นะครับ ครับ โคลบ มีเยอะนะครับแต่ต้นใหญ่เขามาขุดไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ต้น กลางๆ นี่ก็จันทองนะครับต้นนี้ก็สวยนะครับ คล้ายๆจันแดงนะครับแต่ว่าอยู่ มันแยกยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ดูลักษณะสีใบเขาจะเป็นจันทองนะครับ ใบเขาจันทองมันดูง่ายหน่อยหนึ่งใบเขาจะสว่าง กว่า จันอื่นสักหน่อยนะครับ สองต้นนี้สวยนะครับนี่ครับ ตรงนี้มีหลายต้นนะครับจันทองนี่แหละ นู่นด้วยครับต้นเล็กๆขนาดปลูกเลยนะครับ ไม่เล็กนะครับ เกือบ10 ใบแล้วแต่ละต้น สวยนะครับ นี่ก็จันเหลืองนะครับ อ้าวนี่นะครับเพื่อนๆจันมรกต นี่ครับรอยไม่รู้ใครมาเอาไปแล้วรอยนี่หักรอย แบบนี้ก็ดีนะครับมันได้ขึ้นใหม่ ปีหน้าเรามาเอาก็มันก็แตกใหม่อีกนะครับดีกว่าขุดทั้งรากไป นี่นะครับจันมรกตครับเห็นไหมครับสวยนะครับ ต้นนี้ขนาดปลูกเลยนะครับ นี่ครับ พอใหญ่ขึ้นใบเขาจะเป็นงุ้มใบเขาจะกว้างออกหน่อยนะครับนู่นก็จันเหลืองนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ไม่รู้ใคร ถอนทิ้งไว้แล้วนะครับ ปักกลับไว้นะครับ เพื่อเขาจะได้หอกใหม่นะครับ ลูกจันทองสวยๆขนาดปลูกเลยนะครับนู่นครับสวยๆทั้งนั้นเลย ใบเขาจะสว่างกว่าจันอื่นสักหน่อยนะครับ ถ้าเขาได้แสงดีๆเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับ สีเขาขึ้นสวยมากเลยครับ แต่มันไปสู้ ไอ้จันทองตลาดไม่ได้นะครับอันนี้สีธรรมชาติเขานะครับ จันตลาด เขาสว่าง สวยเหมือนกันนะครับ จันเมืองนะครับจันทองเมืองไอ้นู่นมันก็สวยกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้มันจันป่านะครับ จันเหลืองก็สวยนะครับนี่ครับจันเหลือง สีเขาจะคล้ายๆกันเลยนะครับจันเหลืองกับจันทองแต่ก้านเขาไม่เหมือนกันนะครับจันเหลืองเขาจะออกค้ำๆเขียวอมเหลืองหน่อยนะครับก้านเขาเห็นไหมครับ นั่นครับ จันทองนี่เขาจะออกก้านออกอมแดงหน่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แต่สีใบเขานั่นครับมันจะสว่างนะครับ นู่นก็ด้วยนะครับต้นนู่นต้นเล็กเห็นไหมครับ ขนาดปลูกตรงนั้นเลยนะครับ ผมว่าขนาดนี้นะครับน่าปลูก เพราะมัน เวลาเราขุดไป ส่งให้เพื่อนๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ดูแลง่ายครับมันยังไงอ่ะ มันเวลาเราไปปลูกมันก็ขายน้ำน้อยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับที่ส่งไปให้ เลี้ยงดูไปสักพักก่อนนะครับพอเขาฟื้นก็จะรู้นะครับ บางทีผมส่งไปก็บางทีไปสีเขียวไปเพื่อนๆก็เลยตกใจนะครับ เลี้ยงให้ เวลาเขา ติดแล้วอะไรพวกนี้นะครับ เขาฟื้นแล้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอาออกแดดนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะครับ สีเหลืองสวยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็อยู่ในป่านะครับใบเขา สกปรก น้ำหน่อยนะครับเวลาฝนตกไอ้พวก ขี้ดินนี่มันฉูดขึ้นมานะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะสวยนะครับแต่นี่ก็สวยนะครับ ว่าจะ เดินหาไอ้มรกตนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นนะครับเห็นต้นนั้นต้นเดียวนะครับ จะให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ ต้นมังคุดนะครับ ต้นนี้แปลกนะครับเป็นอะไร เหมือน เป็นอะไร <laughs> เหมือนด่างเลยนะครับแต่ไม่ได้ด่างแบบนี้นะครับ ไม่รู้ แต่ยอดใหม่ก็ขึ้นมานิดเดียวนะครับนั่นครับ บางพื้นที่ก็จันเหลืองเยอะนะครับบางพื้นที่ก็จันแดงเยอะ แต่นี่รอยมีคนเข้ามา หาไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลยมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมเคยมาแล้วนะครับที่นี่แต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายนะครับ รีบมาแล้วก็รีบกลับครับ ไม่เห็นนะครับ นี่ก็เป็นจันแดงนะครับต้นนี้ จันเหลืองนะครับสวยเห็นไหมครับใบก็จะออกอมเหลืองเลยนะครับ นี่ครับจันมรกต แล้วก็โตสวยนะครับจันมรกตนี่หายากด้วยครับ ไม่ค่อยจะเจอเลยนะครับ นี่จันดำนะครับต้นนี้จันดำ นี่ครับ ใบก็จะป้อมๆสั้นๆหน่อยถ้าจันดำนะครับ ตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับจันดำหมดเลยนี่ครับ ครับถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบนคนตะโบดด้วยนะครับ วันนี้ยุ่งๆหน่อยนะครับ ตอบอะไรก็ช้านะครับ แต่ตอบนะครับ เพื่อนๆ อยากได้อะไรก็ ID Line มาเลยก็ได้นะครับหรือว่า โทรคุยกันก่อนแล้ว มาตกลงกันก่อนแล้วค่อย ID Line เข้ามาก็ได้นะครับนี่พวกตระกูล คล้านะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็อะไรเขาเรียกกำลังควายถึกนะครับที่ใบเขาด่างๆนะครับ นี่ครับ ID Line มาแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมว่าอ๋ออันนี้ก็มีนะครับ ทูแนบใจนะครับนี่ครับ นี่ต้นขนาดนี้ถ้าเอาไปปลูกก็ปลูกง่ายนะครับเพราะว่าขุดตั้งต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย ผิดพลาดบางประการใดก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมเรียกผิดเรียกถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ นี่ต้นนี้ขึ้นสีเหลืองสวยเลยนะครับออกจันเหลืองนี่มันสวยตรงนี้นะครับถ้าแสงดีๆเห็นไหมครับ นะครับร่องใบก็จะเหลืองนี่ครับเห็นไหมครับก็จะมียังไงผมว่ามันเหมือนมันมีสีเหลืองแต้มอยู่ในใบมันนะครับ เห็นไหมครับ ก้านก็ออกค้ำๆออกอมเหลืองนั่นแหละครับนี่ครับเขียวอมเหลือง ครับ เดี๋ยวยังไง ค่อยเจอกันคลิปใหม่อีกนะครับ เขาอยู่กระจัดกระจายอยู่ในป่ารกนะครับ แดงดำ เจอกันคลิปใหม่แล้วก็ อยากได้อะไรก็ อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับวนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้พูดครับ ก็เดินต้องระวังครับ มันรกแล้วก็อยู่ใกล้น้ำแบบนี้ด้วยดีแต่ว่า มันเป็น ช่วงปลายฤดูฝน ไม่เหมือนหน้าแล้งหน้าแล้งยิ่งน่ากลัวกว่านี้อีกครับ น่ากลัวมากเลยหน้าแล้งนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกการติดตามทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบนคนตะโหมด เยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ